โอเค สวัสดีทุกท่านนะครับเอ่ออันนี้วันนี้อยู่กับ Odin สอง นะครับ ของผมเป็นตัวโปรนะครับเอ่ออย่างที่บอกนะครับ วันนี้มีเอ่อ Emulator สำหรับเล่น Wii U บน Android ที่เป็น เอ พี เค ออกมาใหม่ๆเลย เป็นนิมิตหมายที่ดีมากๆนะครับ ที่เราเองเนี่ยเอ่อเป็นครั้งแรกนะครับที่มีไฟล์ เอ พี เค ใน Emu ของ Wii U ให้ ถึงแม้ณวันนี้ตอนนี้เขาจะ release ออกมาเป็นเวอร์ชันเบต้าทดสอบอยู่นะครับ แต่ว่ามันเล่นได้ ดีมากอะนะครับ ดีในระดับที่โอเคมากๆแล้วนะครับ เดี๋ยวรอถ้าตัวเต็มออกมาจริงๆ ถ้าตัวจริงออกมาจริงๆเนี่ยมันต้องดีกว่านี้ แสงเงาบาบาใดๆที่ยังเคยเป็นปัญหาอยู่นะครับเขาเขาก็น่าจะแก้ไปได้เรียบร้อยเอ่อ test เกมหลายๆเกมเดี๋ยวเย็นๆผมจะมา test ให้ แต่ณวันนี้ผมจะ play ให้ดูก่อนนะครับว่ามัน play ได้จริง อันนี้เป็นไฟล์ เอ พี เค นะครับเอ่อ เข้าไปดู ZArchiver นะครับ ดาวน์โหลดมาเห็นไหมเป็นไฟล์ เอ พี เค เลยตรงๆเลยนะครับ เป็นตัวเวอร์ชันทดสอบนะครับ ทีนี้ผมจะให้ดูแบบนี้ก่อนนะครับ ไฟล์เกมที่เราต้องใช้นะครับ มันจะต้องเป็น .wua only เท่านั้น เป็น ดับเบิลยู เอ็กซ์ ไม่ได้ ไอ เอส โอ ไม่ได้ อาร์ พี เอ็กซ์ ไม่ได้ จะต้องเป็น ดับเบิลยู เอ เท่านั้น ไฟล์ ดับเบิลยู เอ เนี่ยมันจะรวบรวมเอาทั้ง ดี แอล ซี ทั้งอัปเดต ทั้งตัวเกม หลักนะครับ รวมไว้เป็นไฟล์เดียวอยู่แล้วนะครับ ซึ่งต่อให้คุณโหลดไฟล์อื่นมาเนี่ย Emulator จะมองไม่เห็นบอกไว้อย่างนี้ก่อนนะครับทีนี้เข้า Wii U Wii U เนี่ยผม setting ทุกอย่างไว้หมดแล้วในนี้นะครับทั้ง directory ของเกมนะครับ ทั้ง input setting นะครับ input setting เนี่ยให้เลือกเป็น Wii U Gamepad นะครับ work ที่สุดนะครับ test mode แล้วนะฮะ แล้วก็ graphic setting เดี๋ยวเดี๋ยวรายละเอียดลึกๆ เดี๋ยวไว้เย็นๆนะครับ แล้วก็ผมดาวน์โหลด Graphic Pack ลงมา Graphic Pack ดียังไง ผมจะอธิบายอย่างนี้ครับ ทำไมผมตื่นเต้นกับ Wii U เพราะว่าจริงๆผมชอบเล่นเกม Wii U โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ Zelda The Legend of Zelda Breath of the Wild Breath of the Wild เนี่ยจริงๆมีของใน Nintendo Switch และผมก็เล่นจบใน Nintendo Switch แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เก็บ Korok Seed เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เม็ดทุกอย่างหมด แต่การเล่นใน Wii U เนี่ย ข้อดีของมันคือถ้าเล่น Emulator ใน Wii U เนี่ยไม่ว่าจะเป็นกับคอมก็ดีจากอะไรก็ดีเนี่ยภาพมันสวยกว่าเยอะ แล้วก็ลง texture ลง mod บาบาใดๆ ผมจะเข้าไปให้ดูว่ามันสวยยังไงนะครับ อ่าเวลาเข้ามามี overlay ปุ่มอย่างนี้นะครับ ให้กดมุมซ้ายด้านบนรูปเฟือง แล้วกด show input overlay ออกจบนะครับ และที่สำคัญใช้ motion blur ได้ด้วยนะผมติ๊กไว้ไว้ให้ดู ผมจะโหลดเซฟตอนที่เปิดฉากเลยแล้วกันนะครับ ถามว่าลื่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม ก็ไม่ได้ขนาดนั้น แต่ว่านี่คือเวอร์ชันทดสอบ เป็น เอ พี เค สำหรับ Android นะครับ ตัวเต็มบอกมาดีกว่านี้แน่นอน อ่ะนะครับ ผมจะให้ดูอย่างนี้นะผมขออนุญาตยก มันมันไม่ถนัด อ่ะ อย่างนี้นะครับ อ่ะ ไปเลย เดี๋ยววางก่อน ฉากเปิดตัว Zelda Breath of the Wild ครับ โอ้ยอย่าเวอร์อย่าโอเวอร์ เออ แสงโอเวอร์ไปนิดนึงเมื่อกี้ ถ้าคนสังเกตเห็นนะครับ จะเห็นว่า กราฟิกดีกว่า Nintendo Switch เยอะ โดยเฉพาะตัว character ของ Link ถ้าเป็นในเอ่อ Switch ตัวตัวมันคือการ์ตูน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว ถูกไหมครับเอ่อที่เราเล่นๆกันมาเนี่ย แต่วันนี้ผมลง เอช ดี Texture Pack ลงทุกอย่างบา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 เดี๋ยวลองสังเกตดีๆนะครับ เดี๋ยวลองสังเกตดีๆ เดี๋ยวผมจะจะทำให้ดู ผมจะซูมให้เห็นเฉพาะ จอเท่านั้นเลยนะครับ แป๊บนึงนะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าอะไรที่มันแตกต่างจาก Nintendo Switch สังเกตตัวลิงก์ดีๆครับ สังเกต texture ที่พื้นครับ สังเกตแสงเงาที่ตกกระทบหัวของลิงก์ดีๆครับ สวัสดีลุง เดี๋ยวไปหา ไปนั่งรอก่อนเลย อากาศมันหนาวไปผิงไฟรอไป โอเค ทีนี้ ดูดีๆนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูสะท้อนแสง สังเกตตัวของลิงก์ครับ เห็นไหมครับ เห็นความเป็น สาม ดี แบบเอ่อ เป็น texture เดียวกันกับที่ใช้ในเอ่อ Zelda Awakening หรือ Zelda Echo of Wisdom เลยนะครับ ตัวจะเป็น สาม มิติ เป็นเงาเงาอย่างนี้เห็นไหมครับ เป็นดินน้ำมันแบบนี้เลยนะครับ นี่ดูกล้ามหน้าอกลิงดูหน้าดูความเงาของเส้นผมนะครับ ดูความเงาของเส้นผมของลิงนี่เห็นไหมครับ นี่คือสิ่งที่ Nintendo Switch ไม่ได้นะครับ เห็นไหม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 ดูความเงาสะท้อนของเส้นผม ปกติน่ะ Nintendo Switch จะเป็นแค่นี้นะครับ นี่จะจะจะเป็นการ์ตูนแบบเมื่อกี้เห็นไหมนี่ ดูภาพนี้แล้วกันนะครับ ความเงาของเส้นผมหรือความ สาม ดี ของเส้นผมที่ตัวมันจะมีมวลมากกว่านะครับ ถ้าเป็นแบบ Switch จะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับ คือเป็นการ์ตูนแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นของ Wii U แบบนี้ นี่เป็นสามมิติแบบนี้เลยนะครับ และงดงามมากนะครับ โอเค ทีนี้นี่แล้วสวยมากภาพนะครับ ทีนี้เราเมื่อกี้เราปรับ motion blur ที่ตรงนี้ใช่ไหมเราติ๊ก motion blur ไปนะครับ ทีนี้มาดู motion blur ใช้ได้ไหมนะครับ เดี๋ยวโฟกัสนิดนึงนะ ผมจะทำการเขวี้ยงดาบ แล้วผมพลิกโอดินนะครับ ซ้ายขวาเห็นไหมครับว่ามันใช้ motion blur ในการควบคุมได้เลย โดยที่ไม่ต้องตั้งค่าอะไรเลยนะครับเอ่อแม้แต่ใช้
Link. Head for the point marked on the map in your Sheikah Slate.
จ้า เดี๋ยวไปจ้า แป๊บนึงจ้า องค์หญิงจ้า ขอแต่เล็ดเตะหน่อย ใครเขาเล่น Zelda Breath of the Wild แล้วอยู่จู่ไปช่วยเจ้าหญิงเลยกัน เจ้าหญิงก็ปลอดภัยยังไงก็ไม่ตาย ปล่อยไว้ก่อน อ่ะมาดู Sega Slate นะครับ เราก็ยังสามารถใช้เอ่อ motion control ได้อยู่อ่าเยี่ยมเลยนะครับ โอเค ทีนี้จะเห็นได้ว่าเกมค่อนข้างที่จะลื่นพอสมควร นี่คือเป็นสิ่งที่ผมตกใจมากบนเอ่อเนี่ยเนี่ยดูตัวดิอะสวยปะล่ะ เนี่ย ตัวเซลดาสวยมาก มันไม่มีให้ในเอ่อเอ่อ Nintendo Switch แน่นอน และอีกอย่างหนึ่งคือแทบจะเป็น remaster เห็นไหมครับ นี่คือประเด็นนะครับ อ่ะ ซูมออก ผมมา test ให้ดูเกมหนึ่งก่อนนะครับ ว่าทำไมผมถึงตื่นเต้นจัง มันก็แค่ Wii U ใช่ครับ แต่สำหรับคนที่รู้แล้วเข้าใจว่า Wii U มันทำอะไรได้บ้างนะครับ เกมดีๆเยอะมาก เกมกราฟิกดีๆ สวยๆ เยอะมากนะครับ อ่าเดี๋ยวผมอ่าจะจะออกอันนี้ก่อน ซึ่งโอ้ยซึ่ง part เย็นนะครับ ผมจะมา test Xenoblade เอ่อ Xenoblade เอ่อ Chronicle นะครับ เอ่อ เนี่ยพวกเนี้ย test ให้ดูหมดเลยนะครับ Mario Kart แปด Captain Toad เอ่อ Super Smash Brothers อ่า Bayonetta นะครับ Super อ่า Luigi U New Super Mario Bros U Darksiders Call of Duty Black Ops เล่นไม่ได้นะครับ เกม crash ณวันนี้นะนะครับอ่า Kirby The Rainbow Ninja Gaiden สาม Super Mario ทรี ดี World นะครับ The Legend of Zelda The Wind Waker นะครับอ่าแล้วก็ Breath of the Wild เมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมา test ให้ดูทั้งหมดเลยนะครับ เย็นๆนะ ไว้ว่ากัน วันนี้มาให้ดูกราฟิกที่ผมรู้สึกว่าทำไมผมถึงตื่นเต้นกับมันมากว่า มันมาใช้งานได้บนโอดินสักที และสุดท้ายก่อนจะจบคลิปนี้ solution นี้ใช้ไม่ได้กับ อาร์ จี ห้าห้าหก อาร์ จี Q Retroid Pocket สี่ Pro ใช้ไม่ได้นะครับ ไม่ support ซี พี ยู นั้น คุณลง เอ พี เค ได้ คุณลงเกมได้ก็จริง แต่ทุกครั้งที่คุณกด Play เล่น มันจะ crash ก็คือเกมมันจะปิดตัวลงทันที เตือนไว้ก่อนไม่ต้องไปหาลงนะครับ แต่ถ้าใครใช้ Odin สอง Odin สอง Pro สอง Max อยู่ จัดเลยฮะ จัดเลย นะครับอ่ะเดี๋ยวเย็นๆมาให้ดูเต็มๆอีกที และวิธีการ setup นะครับ วันนี้ไปก่อน สิบ นาทีแล้ว สวัสดีครับ